ถึงแล้ว เหนื่อยมาก นี่ไง นี่ไงล่ะ ไอ้นี่แมสนี่ก็แบบไปซื้อมาใหม่ก็แบบหลวมมากเลย ไม่อยู่ คือแบบ ถึงแล้ว ถึงสนามบินดอนเมืองแล้วค่ะ แล้วตอนนี้หิวมากก็เลยแบบมาตรงชั้น4อ่ะ มาหาอะไรกินกัน ไม่รู้จะกินอะไรก็เมนูเดิมนะคะ ยำแซ่บ ยำแซ่บนะ สั่งไอ้อะไรนะ ก็หนีไม่พ้นไอ้ตำๆอ่ะ เออ ตำๆผัดๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้จะกินอะไรนะ ใครมา แล้วเดี๋ยวจะไปซื้ออะไรนะ ชาไข่มุกเนาะ เดี๋ยวจะไปซื้อชาไข่มุก อร่อย อร่อย ชาไข่มุกของญี่ปุ่น ดูบรรยากาศสิ คนไม่ค่อยมีนะเนี่ย ตอนนี้เราจะขึ้นจากดอนเมืองไปที่นครศรีแล้วนะคะ อันนี้ไม่ได้ไปไหนเลย เพราะว่ากลัวแบบว่าเช็คอินไม่ทัน เข้ามาแล้ว เกรด 43 เกรด 43 ตอนนี้เดี๋ยวไปนั่งหลับรอ <laughs> ขึ้นเครื่องไฟ 14:45 ตอนนี้เพิ่งเที่ยงนะคะ เพิ่งเที่ยงแล้วทีนี้ก็เลยต้องไปแบบ ไปนั่งหลับรอดีกว่า เหนื่อยเหนื่อยมากเมื่อเช้าเหนื่อยมาก เมาเครื่อง <laughs> เหมือนมันนอกขึ้นเครื่องเลยอะ เมาจริง เมาจริง ดีนะคะ ไอ้ที่คนไม่ค่อยเยอะอะวันเนี้ย ถ้าคนเยอะนี่คือเหนื่อยมาก แล้วก็ไม่ได้โหลดกระเป๋าด้วยนะ ถ้าโหลดกระเป๋านี่คือแบบ ไม่ได้โหลด นี้รอนะคะ รอขึ้นเครื่อง อยู่เกรดที่ 43 หลังจากไปนวดมาแล้วตอนนี้แบบ ผมเผิงนี่ไปหมดแล้ว ผมนี่ไปหมดเลยอะ โดนกระชากอย่างแรง นะ รอแบบ ไม่เคยรอแบบอะไรนานขนาดนี้ อันนี้เพิ่งบ่ายโมงยังไม่ครึ่งนะ อีกชั่วโมงหนึ่ง ชั่วโมงกว่า นะคะ จะได้ขึ้นเครื่อง นะ โอเค เดี๋ยวไปหาอะไรกินดีกว่า จะหลับแล้ว
Will be activated when immersed in water.
ตอนนี้เครื่องกำลังขึ้นแล้วค่ะ
เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงความกดอากาศภายในเครื่องบิน
พนักงานกำลัง สาธิตการใช้อุปกรณ์
หน้ากากออกซิเจนจะหล่นลงมาอัตโนมัติ
นะคะอันนี้เราก็แบบว่า
Should emergency oxygen be required during the flight, oxygen mask will drop from the panel above you.
กำลังจะเมาเครื่อง อันนี้ขึ้นเร็วมาก บินเร็วบินเร็วนะคะปกติ 1.45 อันนี้เร็วถือว่าเร็วอะ
กระตุกหน้ากาก สวมหน้ากากโดยครอบให้ปิดปากและจมูก ใช้สายรัดคาดไว้ที่ศีรษะ และหายใจตามปกติ
นะ อันนี้เป็นการไปใต้ครั้งแร
จนกว่าเราจะแจ้งให้ท่านเลิกใช้
Pull the mask down,
ก เฮ้ย ตื่นเต้น
place it over your nose and mouth,
ตื่น เต้น
secure the strap around your head, and breathe normally.
ตื่นเต้น มาก นะคะไป ไหว้ไอ้ไข่กัน
กรุณาสวมหน้ากากออกซิเจนให้ตัวท่านก่อนจะช่วยเหลือผู้อื่น
เนาะไปขอพร แก้บนขอพร
Secure your own mask before assisting others.
นะคะเดี๋ยวจะไปดู ความสวยงามว่ามากน้อยแค่ไหนเนาะ
Keep the mask on until advised by the cabin crew.
เดี๋ยวจะไปเที่ยวทะเลตอนเย็น เดี๋ยวไปกินอาหารทะเล
ทางออกฉุกเฉินบนเครื่องมี 8 ทาง
นะคะ
2 ทางด้านหน้า 4 ทางตรงกลาง
เมา รู้สึกเมา
และ 2 ทางด้านหลัง โดยสังเกตจากเครื่องหมาย Exit สีแดงเหนือทางออก
โอเค เดี๋ยวยังไง ไปดู
There are 8
ถึงแล้ว ถึงแล้วนะคะ นครศรีธรรมราชครั้งแรก ครั้งแรกมา อากาศดีดี ดีแบบร้อนอะ <laughs> นึกว่าจะหนาว ไม่หนาวเลย ไม่มีความหนาวเลย มีแต่ความชื้น นะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะไปหาแบบหารถเช่าอ่ะ ยังไม่ได้แบบ แต่ติดต่อไว้แต่ว่ายังไม่ได้มัดจำอ่ะ เดี๋ยวไปลองรอดูข้างในก่อนว่าจะมีหรือเปล่านะ โอเค
Jalan Abrams.
ตอนนี้จะไปสีชลนะคะ ขับรถออกมาแล้ว นะ หิวข้าวมากจะไปสีชลซีฟู้ดไปตาม Google ช่วยได้นะคะทุกคนนะ ถ้ามาแล้วไม่รู้จักเส้นทางนะ ก็คือแบบ Google Map ช่วยได้นะ อีก 4 นาที ถึงร้านอาหารนะ อันนี้ก็จะเป็น แบบออกมานอกๆแบบนอกอำเภอนะเนี่ย สี่แยกก็ไม่มีไฟแดง เราก็ต้องขับระวังนะ เพราะว่าเราไม่คุ้นชินทาง จริงๆเส้นทางก็เหมือนแถวบ้านเราแหละเนาะยังไม่ค่อยแบบมีภูเขานะ เนี่ยต้นมะพร้าวเยอะมากเลย โอ้ยหิวข้าวแบบแรง กินช้างได้ทั้งตัวเลย มีช้างป่าวิ่งมากินได้เลย มีช้างป่าวิ่งออกมาสามารถแทะได้เป็นตัวคือหิวอะ220เลี้ยวขวาค่ะ
เลี้ยวขวา
อันนี้เขาก็จะไปกินร้านอาหารที่เราจะไปแน่ๆเลย
นี่เปล่าสีชนซีฟู้ดนี่เปล่า
อ่าใช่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  คือจริงๆแล้วอ่ะคนที่มาร้านเนี้ยก็จะเป็นแบบ
ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
มาจาก Google อ่ะ เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ มาจาก วงในวงใน
ขับต่อไปอีก 1 กิโลเมตร
เนี่ยจะถึงแล้ว2 นาที ปิดนะ โอเคไหม
อือหือ
สีชนซีฟู้ดนะคะ เรามากินมาถึง ใต้ทั้งทีก็ต้องมากินสีชนซีฟู้ด ไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปลอง แต่คิดว่ากินอะไรก็อร่อยอะตอนนี้เออ ถ้าเราไปช้าใช่ไหม เราต้องรอสองคันนี้ ได้อาหารก่อน ดูดิเขามาด้วยกัน
ดูดิมีเรือประมงด้วยนะ
เอออันนี้คือแบบน่าจะแบบอาหารสดๆเลยนะเนี่ย
อืม
ใช่ จอดข้างนี้ก็ได้นะ หลังจากที่กินแบบว่ามาสักพักคืออิ่มมากนะคะ อิ่มแบบอาหารยังเหลือเต็มเลย <laughs> เพราะว่าสั่งในตอนที่หิวเนาะก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวไปที่พักแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็ กินอิ่ม นอนหลับ แล้วเนาะเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวไปดูที่พักว่าที่พักเราเป็นยังไงบ้างวันนี้ก็คือ จองผ่าน Agoda ก็เลยมันยังไม่เคยเห็นนะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค ได้ที่พักแล้วค่ะ ประสานสุข บีชรีสอร์ทนะคะ บรรยากาศดี แต่ว่ามาค่ำไปหน่อยวันนี้ มัวแต่ไปทานข้าว นะ ถือว่าโอเค เดี๋ยวไปดูห้องข้างในกัน เตียงคู่ อือหือ จองเป็นเตียงเดี่ยวใหญ่ ไป นะ อันนี้ราคา 2,000 กว่าบาท แต่ว่าได้เป็นเตียงคู่ นะ แต่จริงๆเป็นห้องห้องก็มีก็ราคาเท่ากัน ราคาเท่ากันแต่ทำไมไม่รู้อ่ะเขาถึงให้เราตรงนี้อ่ะ ไม่เข้าใจ แต่ก็โอเค ห้องก็โอเคแหละ โอเค คือที่รีสอร์ทเนี้ยเขาจะติดกับทะเลเลย นะคะ ตรงพื้นที่ตรงนั้นอ่ะจะติดกับทะเลเลย นะ สามารถที่แบบมีสระว่ายน้ำมีอะไรด้วย แต่วันนี้เรามาคือเราไม่ได้แบบมาเที่ยวเนาะ เหมือนมาทำธุระอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าแบบ ไม่ได้เตรียม แต่ว่าได้เป็นเตียงเดี่ยวอ่ะ เอ้ยเตียงเนี้ย คือแบบ งงอ่ะ ตรงนั้นก็2,000ข้างล่าง 2,000 กว่า แต่แบบ ข้างหน้านี้คือเต็มหมดแล้วนะคะ ถ้าใครมาต้องจองไว้ก่อน แต่ว่าของเราจองผ่าน Agoda ก็เลยได้แบบนี้ไม่ได้โทรเข้ามาที่นี่ แต่ก็ภาพรวมๆคือโอเคนะ ประสานสุข บีช รีสอร์ทอะไรสักอย่าง นะ ถือว่าเป็นการเดินทางครั้งแรกที่มาที่แบบนครศรีนี่คือแบบ ก็คือ success หนึ่งคือที่พักดีอาหารอร่อย ถือว่าโอเคเนาะ ถือว่าได้ไม่ fail ไม่ fail ทริปนี้ไม่ fail รถดี รถนั่งสบาย เมาเครื่องนิดหน่อย นะ เดี๋ยววันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากก็พักผ่อนเพราะว่ามันไม่มีที่ชิล นะคะโอเค ยังไงฝากติดตามก็เดี๋ยวรอดูว่าพรุ่งนี้เราจะไปไหว้เนาะไปแก้บนจริงๆที่มาก็คือ มาเพราะว่ามาแก้บนที่วัดไอ้ไข่นะคะพรุ่งนี้เราจะไปดูว่าการแก้บนด้วยประทัด500,000เสียงเป็นยังไง นะเดี๋ยวไปดูกันพรุ่งนี้โอเคค่ะ Good night วันนี้ตื่นเช้ามา กินข้าว breakfast ได้ไหม
อืม โอเค
กินอาหารเช้าค่ะ อาหารเช้าก็ปกติทั่วไปแหละ และเราก็กินข้าวต้มเหมือนเดิม ไข่ดาว ก็มีเยอะนะมีเยอะแต่ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงอันนี้เรานั่งอยู่ริมทะเล แล้วทีนี้พอจะเสร็จจากนี่นะเราจะไปวัดเจดีย์ค่ะ วัดเจดีย์กันเนาะแต่ว่าอันนี้ไอ้เขาโทรตามแล้วอะ คนแก้บน โทรตามแล้วให้ไปเอาประทัดนะแต่ว่าเรายังแบบว่ากินข้าวกินกาแฟอยู่ โอเคแล้วยังไงเดี๋ยว เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปจุดประทัดกันนะคะ คนเยอะมากเลย คนเยอะมากแล้วทีเนี้ยโอ้ย คือแบบ โอเคอะคือแบบวัดเขาเจริญมากอะ เออเจริญมากนะคะคือแบบคนเยอะ แต่น้องเขาบอกว่าอันนี้คือถือว่าคนน้อย <chuckles> ปกติเสาร์อาทิตย์จะไม่มีแบบ ไม่มีแม้กระทั่งทางเดินอะเออ นะอันนี้เดี๋ยวเราไปจุดประทัดกันโอเค77ว้าว77ล่าง ปีพศเกิดตาจำนง ตอนเนี้ย เขากำลังจะไปจุด500,000เสียงของวารา <laughs> นะคะหลังจากที่เราแบบว่าขอพรได้แล้วก็มาแก้บนกับตาไข่นะ นี่เลย อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เรามา จุดประทัดเรียบร้อย นะก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะบ๊ายบาย
Jaman Abrams.